ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ขั้นตอนสลัดปลาออกจากอวนนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นวิสาหกิจของชุมชนเราด้วย เพราะฉะนั้นชุมชนเราเนี่ยก็ทำเหมือนกันอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับ
ออกไปหาปลาด้วยกัน
ใช่ครับ
โป้กับพี่ไปกันเดี๋ยวปล่อยยีวิยีวิเธอทำหน้าที่ไปอีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวค่าแรงเต็มที่ เราไปดูปลาแดดเดียวกับปลาซาเตียกันนะคะ
อ่าช่วย
โอเค
คุณผู้ชมครับ ได้เวลาชมเคล็ดไม่ลับในการทำปลาทูซาเตี๊ยะไปชมกันเลยครับ
น้องกวางอธิบายนิดนึงว่า
อันนี้ส่วนผสมจะมี
ส่วนประกอบ อ่า
สับปะรดค่ะ แล้วก็มีอ้อย มีขิง มีกระเทียม มีพริกแห้งค่ะ แล้วก็มี
สับปะรด
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อ๋อน้ำตาลมะพร้าวสับปะรดทำไมต้องสับปะรดคะ
จะช่วยให้ก้างของปลาทูจะนิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อที่ว่าปลาที่นิ่มจะนิ่มก้างนิ่มส่วนอ้อยล่ะคะ
ใช่ อ้อยช่วยเพิ่มความหวานค่ะ
เพิ่มความหวานน่าจะหอมด้วยนะ
เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เราก็ใช้ความหวานเหมือนกัน
เออนี่ก็น้ำตาลแล้วนี่คะ
อันนี้คือได้ความหอมจากมะพร้าวด้วย
อ๋อ
อันนี้หอมมะพร้าวอันนี้หวานหอมจากอ้อย
ใช่ค่ะ
ขิงล่ะคะเอาไว้ทำอะไร
เอาขิงมันจะเพิ่มความเผ็ด ไม่ต้องใส่พริกเยอะอะค่ะแบบ
อ๋อ อ๋อ
เขาจะดีดูสีแบบสวยๆ
มันไม่ได้เผ็ดแบบพริก
ใช่ค่ะ
เผ็ดแบบขิงอ่ามีน้ำขิงเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะเนี่ยกระ
อืม
<chuckles>
เทียมล่ะคะ
กระเทียมช่วย
ดับกลิ่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วยดับกลิ่นอ่าแล้วก็พริกก็คือ
ค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ
เพิ่มสีสันเฉยๆไม่ให้เผ็ดถ้าเผ็ดให้เผ็ดขิงแทน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะอืม
ลงมือทำเลยดีไหม
อันไหนลอง
ได้ค่ะ
เอาอันไหนก่อน
สับปะรดทำไง
เอาสับปะรด
อ๋อมีมะขามเปียกด้วยเอาไว้
เออมะขามเปียก
ใช่ค่ะมะขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ
ทำอะไร อ๋อเปรี้ยวหวานเนาะมีเปรี้ยวมีหวาน
มัน
สับปะรดเอาแต่เปลือกนะคะ
อันนี้ ฮะเอาแต่เปลือกไปต้มเอาจริงแล้วเนื้อไปทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ เนื้อก็
เอาไปกิน
ใช่
อ่
เอ
<chuckles>
าอ๋อเพิ่งรู้ว่าเอาเปลือกสับปะรดทำโทษนึกนึกว่าเอาเนื้อทำ
อ เปลือกสับปะรดนี่มันมันทำให้เอ่อมันมีเอนไซม์
ช่วย ใช่ค่ะ
มันมีเอนไซม์อยู่ทำให้ก้างนิ่ม
โอเคนั่นแหละอือหือใส่กี่เปลือกดีคะประมาณสิบตัวเนี่ย
ใส่ ใส่ทั้ง ทั้งลูกเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใส่ทั้งลูกก็ได้ อ่า
กระเทียมนี้แค่ปอกเปลือกอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องทุบ
ไม่ทุบ
ค่ะ แค่ปอกเปลือกเอาแค่เปลือกออก
เอาเอาเปลือกมันออก แล้วก็ใส่ไปทั้งทั้งกลีบเลย
เอาทั้ง
ใช่ค่ะ
ตอนหนูทำจริงๆทุกวันเนี้ยก็ทำแทนคุณแม่เลยป่ะ หรือว่ามีคุณแม่ช่วยกันสิบโลเนี่ย
ช่วยกันกับคุณแม่ค่ะ
อ๋อช่วยกันกับคุณแม่ งั้นก็เห็นคุณแม่ทำตลอดสิคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาต่อไปอะไรต่อคะ
ค่ะ
ใส่อะไรต่อ
ต่อไปเราจะเอาน้ำผสมกับมะขามเปียกค่ะ
อ๋อ น้ำมะขามเปียกนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อให้เป็นมีน้ำเพื่อที่จะต้มได้
คลุกคลิกคลิก อ่า ให้มีน้ำคลุกคลิกต้มได้ต่อไปเติมพริกนะคะ
อันนี้เติมโรยหน้าค่ะ
โรยหน้าเพื่อความสวยงาม
น้ำตาลปี๊บจะใส่
นี่
น้ำจะใส่แค่ครึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลปี๊บก็จะละลาย
อ๋อ ต้องเติมน้ำแล้วค่อยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอ๋อ
ใช่ค่ะน้ำตาลปี๊บวางตอนเปิดแก๊สค่ะ
อ๋อ ตอนตั้งเตาเสร็จ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปตั้งเตากัน
จากที่เรา เอ่อ สลัดปลา ปลามาส่งแล้ว สลัดปลาแล้วก็ได้ปลามา ได้ปลาทูมาส่วนหนึ่ง ปลาทูอะไรคะ
ปลาทูแม่กลองครับหน้างอ
อ่า
อ่าปลาทูแม่กลอง
คอหักครับ
อ่า ปลาทูแม่กลอง แล้วเราก็มาทำ
ปลาทูสะเตียะ
เอามาต้มเป็นปลาซาเตี๊ยะ
อ่า ซาเตี๊ยะ
อ่า
อ่า
นะคะ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
สิบสองชั่วโมงค่ะ
เท่าไหร่คะ สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ่า
ดูตรงนี้นะคะ
ค่ะ
น่ากินมาก
นี่ นี่แหละค่ะ ปลาซาเตี๊ยะแม่กลองนะคะ
ซาเตี๊ยะ
อย่างนี้แหละมันต้องแบบนี้
ซาเตี๊ยะมีที่ ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าต้อง
ที่นี่ที่
ที่นี่ที่เดียว
แบบนี้มีที่เดียว
เดียว
รสชาตินี้มีที่เดียวครับ
อืม
รสชาตินี้มีที่เดียว อ่า
เอาละ
และเห็นว่ายังมีผลิตภัณฑ์อีกนะคะ น้องกวาง
ใช่ค่ะ
ใช่
น้องกวางช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์หน่อย
เป็น
อ่ะ เริ่มด้วยจานนี้ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นปลาทูแดดเดียวค่ะ
ปลาทูแดดเดียวเอาปลาทู
ใช่ค่ะ
ไร้ก้างครับ
ที่เราสลัดมาอ๋อไร้ก้าง
รายการ
ไร้ก้างครับ
ด้วยแนะนำอันนี้อะไรค
อ้าว
อันนี้เป็นกุ้งแห้งค่ะ
ะ
กุ้งแห้งจืดไม่ใส่สีค่ะ
อาหารทะเลแปรรูปนะคะ นอกจากนั้นเรามีสดๆมาแปรรูปเองด้วย
ค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นปลากรอบจืดค่ะ
ปลากรอบจืด แต่เหมือนจะมีปรุงรสด้วยเห็นมีพริกอยู่ในนี้
ใช่ค่ะเป็นประกอบปรุงรส
Next this one คือ
หอยหลอดค่ะ
หอยหลอด อันนี้เป็นแบบตากแห้งไหมคะ หรืออบหรืออะไรคะ
แดดเดียวค่ะ
อ๋อแดดเดียว
อ่ะทางนี้บ้างค่ะ
อ่าไปทางนู้นเลยค่ะ
เออ อันนี้คืออะไรคะ
หอยดองค่ะ
หอยดองครับ
หอยดองหอยอะไรคะดอง
หอยดองแม่กลองครับ หอยแมลงภู่ครับ อันนี้เป็นปลาครับ
อันนี้คือ
ปลาเห็ดโคนทุบ แล้วก็ปรุงรส
อ๋อ อ๋อ ปลาเห็ดโคนที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ปลาเห็ดโคน
ครับขึ้นชื่อครับ
ต้องขอบคุณมาก
ครับ
ที่ให้เรามาเรียนรู้ที่นี่ แล้วให้ผู้สูงวัยของเรา
ผู้สูงวัยต้องชี้มาทางนี้นะคะ <laughs>
ใช่ <laughs>
น้องๆเนี่ยขนาดไม่สูงวัยนะคะ แต่อย่าลืมว่าเขาได้ภูมิปัญญามาจากคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยทั้งหลายแหล่นะคะ ทุกๆท่านเลย ท่านมีภูมิปัญญาอะไรนะคะ ส่งต่อให้ลูกหลานนะคะ ลูกหลานเขายินดีทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งโอกาสกว่าจะมาถึงนะคะ อย่างน้องกวางเนี่ยโอกาสได้มาเป็นสะใภ้ก็ได้มาต่อยอดภูมิปัญญาของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ภูมิปัญญาสืบสานเหล่านี้จากพวกเราผู้สูงวัยสู่ลูกหลานของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ
จริงๆแล้วพวกเราผู้สูงวัยนะคะ ที่เกิดมานานๆเนี่ย ทุกคนมีศักยภาพโชว์มันออกมานะคะ ลองโชว์มันออกมา แล้วท่านจะรู้ว่าท่านมีคุณค่าขนาดไหน
เราถือโอกาสนี้ขอบคุณน้องๆสองท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมสู่รายการนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าผู้สูงวัยดิจิทัลจะพาพวกเราไปไหนอีก วันนี้เราสนุกมากได้ทำนะคะ กับมือเลยเนาะ
ครับกับมือเลย
ยายวิได้สลัดปลานะคะ
ได้เห็นกับตาเลยครับ
เห็นกับตาถูกต้องนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย I love you <laughs>
บ๊ายบา ย อย่าลืมติดตามเรานะคะ
ผู้สูงวัยดิจิทัลค่ะ บาย